ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X นะครับ ที่จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกคืนวันพฤหัสทางช่องเจ็ดสีครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ใกล้วันเลือกตั้งเข้าไปทุกทีนะครับ ผมและทีมงานเรื่องจริงผ่านจอทุกคนขอเชิญชวนท่านผู้ชมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงบ่าย สามโมง หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านผู้ชมมีค่านะครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับ
แฉพฤติกรรมอาชญากรลึกลับ อาชญากรรมต่อเนื่อง ทะเลาะวิวาท ผลลัพธ์คือชีวิต
หนูอยากบอกว่าหนูรักพ่อค่ะ แล้วก็อยากให้พ่อไปสบายค่ะ
หน่อยลูกหน่อยลูกหน่อย
อุบัติเหตุสลด ขยี้ร่างลูก ขยี้ใจแม่
ชาติหน้ามีจริงเราเจอกันอีกลูก
อักษรปริศนา แกะปม อำพรางมนุษย์ เปิดเมืองอารยธรรม สัมผัสวิถีชีวิต อุซเบกิสถาน
จากการที่ชายคนหนึ่งนะครับถูกสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ผสมกับลาบราดอร์กัดจนเสียชีวิต หลังจากที่ข่าวนี้ออกไปนะครับ ก็ทำให้ผู้คนในสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ว่าเป็นเพราะเจ้าของเคยไปทำร้ายมันก่อน มันจึงเกิดความแค้น แล้วก็กัดจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ จากกระแสข่าวนี้ทำให้ผู้คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต อยากจะเปิดใจแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ทั้งหมดในรายการของเราคืนนี้ครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย น้ำดื่มรีเจนซี่ โครงการเตรียมสมองเปปทีน Genius Generation สู่คณะที่ใช่สาขาที่ชอบ พี ที ที Performa Super Synthetic จากปตท Tesco Lotus รอยคราบเลือดที่กระจายอยู่เต็มพื้นหน้าบ้านหลังนี้เป็นร่องรอยที่คุณมานะเจ้าของบ้านถูกเจ้าปีเตอร์สุนัขเลี้ยงในบ้านกัดจนเลือดท่วมตัวตามร่างกายพบบาดแผลเวอะหวะหลายแห่งทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันทีจากสภาพของบ้านที่เกิดเหตุและสภาพร่างกายของเจ้าของบ้านทำให้เกิดข้อข้องใจขึ้นว่าสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ผสมลาบราดอร์ตัวนี้จะมีความดุร้ายได้ขนาดนี้เชียวหรือ
สภาพเริ่มแย่แล้วค่ะคือว่าเลือดเขาออกเยอะมาก พอพอเลือดออกเยอะเราก็ เข้าไปถึงเราก็เรียกหมาออกปีเตอร์เพราะว่าไม่มีใครเข้าไปข้างในได้เราบอกปีเตอร์มาหาแม่พอเขาก็เดินตามขึ้นไปเสร็จเราก็จับเขาล่ามโซ่พอจับเขาล่ามโซ่เสร็จสักพักหนึ่งเราก็ประคองแฟนคนที่เสียชีวิตอะ ประคองไปว่าไปโรงพยาบาลเขาบอกเดี๋ยวเขาเอาเสื้อก่อนเขาก็ขึ้นมาไปหยิบเสื้อเขายังเดินได้อยู่นะเขาก็ขึ้นมาไปหยิบเสื้อพี่ก็เข้าไปตามเขาในห้องน้ำบอกมาไปโรงพยาบาลได้แล้วพี่ก็ประคองเขาขึ้นรถไป
อาการบาดเจ็บจากการถูกเจ้าปีเตอร์กัดในครั้งนี้ทำให้คุณมานะต้องเข้าออกโรงพยาบาลถึงสามแห่งแต่สุดท้ายร่างกายก็ต้านทานไม่ไหวเมื่อแพทย์ระบุว่าตรวจพบอาการติดเชื้อในกระแสเลือด คุณมานะเสียชีวิตลงด้วยความสงบหลังจากต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดมานานถึงสามวัน
คือตอนที่คุณพ่อเสียชีวิตเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดชลบุรี หมอก็ลงความเห็นว่าสาเหตุแรกคือ ติดเชื้อในกระแสเลือดที่ต้นแขนขวาที่ ที่โดนหมากัดครับก่อนที่พ่อจะเสียหนึ่งคืนมีการผ่าตัดใหญ่เกิดขึ้นก็จะต้องผ่าแขนขวาที่โดนหมากัดแล้วมาล้าง เพื่อฆ่าเชื้อโรคครับแต่คือว่าพ่อเสียเลือดมากแล้วก็ให้เลือดไม่ทัน ซึ่งตัวผมเองก็โพสต์ไปใน Facebook บ้างแล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆว่าขอความช่วยเหลือคุณพ่อคือขอเลือด บริจาคกับโรงพยาบาลชลบุรีเพื่อวันนั้นหมอบอกว่าต้องการเลือดเยอะที่สุดแต่คือไปแล้วไปไม่ทันครับคือพ่อเสียเลือดให้ยากระตุ้นหัวใจเท่าไหร่พ่อก็ต้านออกหมด
เจ้าปีเตอร์สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ผสมลาบราดอร์วัยสามปีตัวนี้ ดูดูแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะสามารถกัดคนถึงตายได้
ไม่ดุ แต่ว่าเขามีนิสัยหนึ่งอย่างคือของที่อยู่ในบ้านเราห้ามมาออกนอกบ้าน เขาหวงแล้วถ้าใครส่งของเข้ามาให้เราเขาต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันเป็นอะไรกินได้ไหม แค่นั้นถ้าเขากินไม่ได้เขาจะไม่ยุ่งกับเราแล้วแต่ว่ากำแพงรอบบ้านนี่ใครอย่าเกาะนะเกาะไม่ได้ เขาหวง เราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะพอโตขึ้นมาเขาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ โตขึ้นมาเขาเป็นแบบเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจเขานะ ไม่ไม่ไม่เคยสอนเลยเออแต่คือเราเลี้ยงเราไม่ปล่อยออกนอกบ้านนั่นเองเรายุ่ให้อยู่ในบ้านเราอย่างเดียวเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขามีนิสัยแบบนั้นเหมือนกัน คือทั้งหมดในบ้านอ่ะเขาจะไม่ค่อยถูกกับแฟนคนเดียว แม้แต่เด็กสี่ขวบเขายังไม่เคยทำร้ายเลย
หลังข่าวการเสียชีวิตของคุณมานะแพร่กระจายออกไปทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงสาเหตุที่เจ้าของบ้านถูกสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้กัดจนเสียชีวิต ว่าผู้ตายชอบเตะตีทำร้ายเจ้าปีเตอร์ตั้งแต่เด็กๆจนมันเกิดอาการแค้นฝังใจ
คือข่าวประโคมมาว่าพ่อไปเตะมันก่อนคือในเว็บไซต์เนี่ยโอ้โหโพสต์มาประจานบ้างด่าบ้างคือเราเปิดเข้าไปเรารับไม่ได้เลยตรงนี้คือแบบว่าโอ้โหคนตายไปแล้วว่ายังไปซ้ำเติมแบบนี้อีกหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามตามเข้าไปแก้ในเว็บไซต์เข้าไปถูเกือบทุกเว็บเลย ก็มันก็แก้ไม่หมดนะครับความจริงก็พ่อไปให้ข้าวมัน แล้วก็ชักจานข้าวออกคือเรื่องของการเตะหรือการทำร้ายเจ้าปีเตอร์เนี่ยมันผ่านมาตั้งแต่เมื่อสองปีสามปีที่แล้วคือตอนที่ปีเตอร์เขาอายุ เจ็ดแปด เดือน เคยมีบ้างที่ว่าเวลาเขาเมามาแล้วหมาตัวเนี้ยเขาชอบเตะมันตีมันอะไรประมาณนี้ครับแต่พอสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพ่อไม่เคยทำร้ายเขาเลย มีแต่เขาเนี่ยกัดพ่ออยู่ตลอดแล้วก็คอยประคองเลี้ยงเขาไว้ไม่ให้เขากัดอะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุการเสียชีวิตของคุณมานะก็คือเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียเลือดมาก ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เลือดของคุณมานะไหลไม่หยุดนั้นก็เพราะว่าคุณมานะมีอาการของโรคตับแข็ง และเมื่อเกิดบาดแผลก็จะทำให้เลือดไหลออกมามากกว่าปกติ
คือต้องเรียนให้ทราบว่าประสบการณ์ในการที่ เจ้าของทำกับสุนัข สุนัขน่ะจำ นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเจ็บแค้นเรื่องเอ่อ จะมาเอาคืนหรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่นิสัยของสัตว์ นะครับมันเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดแทน แต่ว่าเรื่องที่เกิดบังเอิญ พฤติกรรมการหวงของกินหรือหวงของอื่นๆในสุนัข เป็นเรื่องปกติทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์แท้หรือสายพันธุ์ผสม นะครับแล้วโดยปกติสุนัขที่หวงของเนี่ย มัน มันจะเลือกเป็นอย่างๆยกตัวอย่างหวงเจ้าของคนนี้ใครเข้าใกล้กัด หรือว่าถ้าเป็นพวกหลังอาน หรือว่าพวกบางแก้ว เดินเข้าบ้านไม่เป็นไรถ้าหยิบของปุ๊บกัด แต่ว่าที่พบบ่อยที่สุดก็คือ แย่งถาดอาหารแล้วสุนัขกัด นะครับเพราะนั้นก็มันเป็นพฤติกรรมปกติของสุนัขแบบนั้น
สึกเราก็ว่านักข่าวนะว่าทำไมคุณลงข่าวให้เราแบบนี้บางฉบับหมากัดคอ บางฉบับให้ข้าวด้วยเตะด้วยแต่คนตายไม่ใช่มีนิสัยแบบนั้น ทุกอย่างแบ่งสรรเป็นส่วนหมดของตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาไม่เคยที่ว่าตัวนี้กินก่อนตัวนี้กินหลังไม่เคยหมาในบ้านกินเสร็จหมาไทยต้องได้กิน ถ้าหมาในบ้านไม่ได้กินหมาไทยก็ยังไม่ได้กินเขามีตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าข่าวเนาะแย่มากสังคมไทยนี่ใช้ไม่ได้ คือไม่ยอมฟังให้ที่ถ่วนก่อนก่อนที่จะมาตีประนามว่าคนตาย ไรไม่รู้จะทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ความสูญเสียครั้งนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า มันเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น บังเอิญที่คุณมานะเคยไปทำร้ายเจ้าปีเตอร์ในวัยเด็ก บังเอิญที่คุณมานะถูกเจ้าปีเตอร์กัดในวันนี้ และก็บังเอิญที่คุณมานะมีโรคประจำตัวที่ทำให้สภาพร่างกายไม่สามารถต้านทานต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้จนเสียชีวิตในที่สุดครับ
บางทีปัญหาตรงนี้นะเราถามว่าโกรธแล้วโทษเขาไหมคือนิสัยเขาอยู่กับเราอีกนิสัยหนึ่งอยู่กับแฟนอีกนิสัยหนึ่งถามโกรธเขาไหมเราก็ไม่ได้โกรธนะแต่ถามว่าสงสารแฟนไหมเราสงสารนะสงสารเขาที่เขาอยู่มาสองคนแล้วไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเขาได้ เพราะว่าคนนอกบ้านไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปช่วยเขาเลย
ครั้งแรกที่แม่ประสบเหตุตรงนี้คือแม่รู้สึกแย่ปีเตอร์มากอย่างที่พูดตามสื่อว่าแม่จะไปปล่อยกับศูนย์ฝึกทหาร แล้วก็มีศูนย์พิทักษ์สัตว์โทรเข้ามาหาอีกตลอดเลยว่าจะเป็นการสร้างภาระให้กับศูนย์ทั้งนั้นหรือเปล่าหรือจะเป็นการทรมานสัตว์ไหมว่าเราเลี้ยงมาตั้งสามปีแล้วเงี้ยผมก็บอกว่าผมยืนยันตลอดว่าผมจะเลี้ยงปีเตอร์ต่อเพราะว่าเป็นคำขอก่อนพ่อก่อนเสียครับ ก่อนที่พ่อจะเสียที่โรงพยาบาลเขาพูดว่าอย่าเอาปีเตอร์ไปปล่อย สงสารเขาให้เลี้ยงเขาไว้
ทุกวันนี้สุนัขไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงอีกต่อไปนะครับแต่เปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเพราะฉะนั้นการดูแลเอาใจใส่เขาอย่างใกล้ชิดตั้งแต่แรกก็จะทำให้เราสามารถรับรู้ถึงอุปนิสัยใจคอของเขาได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องจริงผ่านจอขอเรียนเชิญผู้มีจิตอาสานะครับร่วมโครงการค้นเรื่องจริงขออาสาทำความดีกับโตโยต้านะครับเราจะไปซ่อมแซมโรงเรียนบ้านหาดใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งยังขาดแคลนหนังสือเรียนอุปกรณ์กีฬาและเมล็ดพันธุ์พืชนะครับเปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมคาราวานจำนวน ยี่สิบ คันออกเดินทางพร้อมกัน ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับ
ทุกวันนี้นะครับบนท้องถนนนะครับเจ้าของรถหลายคันถึงกับวิตกกังวลและหวาดผวาโดยไม่ทราบสาเหตุ และคดีเหล่านี้นะครับยังสร้างความปวดหัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในหลายท้องที่อีกด้วย ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่ได้ติดตามสืบสวนจับกุมแก๊งเหล่านี้มาลงโทษนะครับแต่เวลาผ่านไปหลายปีแก๊งเหล่านี้ก็ยังคงลึกลับได้สร้างความเดือดร้อนและหลอกหลอนประชาชนทั่วไปอยู่เช่นเดิม แก๊งลึกลับที่ว่านี่คือแก๊งอะไรและมีพฤติกรรมเยี่ยงไรติดตามชมกันให้ดีนะครับเพราะคุณเองอาจจะเคยตกเป็นเหยื่อของพวกเขามาแล้วก็ได้ครับ
ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมกำลังได้ชมอยู่ในขณะนี้อาจกำลังเป็นคำตอบให้กับเจ้าของรถที่เคยสูญเสียทรัพย์สินจากการถูกแก๊งลึกลับโจรกรรมทรัพย์สินโดยที่ไม่มีใครทราบเลยว่าพวกเขาเป็นใครและใช้วิธีการที่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้แม้แต่น้อยเลย เวลาเพียงไม่กี่นาทีจากการจอดรถทำให้ไม่ทันที่มีใครจะมาพบเห็น และผู้ใช้รถหลายคนก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินให้กับแก๊งลึกลับแก๊งนี้อย่างไม่เต็มใจ ราวสามปีที่ผ่านมาย่านห้วยขวางเป็นย่านที่เกิดเหตุลักษณะนี้บ่อยครั้งชาวบ้านที่จอดรถไว้ริมถนนก็มักจะโดนทุบกระจกขโมยทรัพย์สินทุกวันแม้แต่คุณชฎาพรรัตนากรนักแสดงชื่อดังที่เคยจอดรถทิ้งไว้ในขณะที่เข้ามาติดต่องานกับรายการของเราเพียงไม่กี่นาทีเธอก็ถูกทุบกระจกรถโจรกรรมทรัพย์สินสูญหายไปนับแสนบาท โดยที่วันนี้กฎหมายก็ยังไม่สามารถติดตามคนร้ายและนำทรัพย์สินกลับมาคืนเธอได้แม้แต่ชิ้นเดียว หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทีมงานของเราก็ได้รับแจ้งข้อมูลของผู้เสียหายบ่อยครั้งขึ้น โดยพฤติกรรมของแก๊งนี้ก็จะยังคงก่อเหตุท้าทายกฎหมายต่อไป และคนผิด ก็ย่อมหนีไม่พ้นครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มักกะสันกำลังตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรกันตามปกติก็ได้พบกับพฤติกรรมต้องสงสัยของรถยนต์คันหนึ่ง จึงขอตรวจค้น แต่รถคันนั้นก็ตัดสินใจพุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่ทันที
รถที่ก่อเหตุนะครับ
ใช่ครับรถของคนร้ายคันนี้ครับ
สภาพที่มันเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าตอนนั้นคือเขาขับมาพุ่งมาชนตรงไหนของรถอ่ะ
ที่ขับมา อ่ารถ รถนอของตำรวจนะครับจะจอดในลักษณะขวางขวางไว้สองเลน เขาขับมาเขาจะพยายามหลบชิดขวาที่สุดนะแต่รถเราปิดไว้เกือบ เกือบมิดถนนนะเขาก็เลยมาชนที่มุมมุมรถเขา คนขับผมจะอยู่ฝั่งนี้ก็เห็นผู้ต้องหาสองคนก็จะลงไป สายตรวจผมตามมาทันข้างหลังสองคนก็ลงมา ช่วยกันควบคุมอยู่ข้างหลัง
ทั้งรถยนต์ของคนร้ายและรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างก็เสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้
ผมตั้งจุดตรวจค้นอยู่ที่แยกพระรามเก้าสองตั้งด่านปกติครับผมตั้งด่านที่แยกพระรามเก้าสองก็ผมก็จะตรวจรถ คนรถที่ต้องสงสัยนะที่ผ่านไปมาบริเวณนั้น รถของคนร้ายนะขับมาจากทางเอกมัย ที่มุ่งหน้าแยกพระรามเก้า พอไปถึงด่านตรวจเห็นเจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นอยู่มันก็ ถอยกลับรถ แล้วก็ขับย้อนสอนหนีมาทางซอยสุวิจัย สายตรวจผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามมา ผมก็ใช้รถยนต์ ไปสกัดทิศทางที่ออกถนนพระรามเก้า แล้วมาเจอกันกลางซอย มาเจอกันก็พยายามจะจะกลับรถหนีอีกอะก็คือพฤติการมัน หนีผิดปกติ พอจะกลับรถแล้วสายตรวจผมตามมาทันพอดีก็ไม่กลับไม่กลับก็เลยขับตรงมาตรงมาผมก็เลยจอดรถเฉียงขวางไว้ ก็เหยียบมาใส่เลย ชนเลยตุ้ม คนร้ายสามคนอยู่ในรถครับ มันก็พยายามจะเปิดประตูหนีอ่ะผมก็ลงไป เข้าชาร์จเพราะกำลังตำรวจมีเยอะกว่าตอนนั้นมาทันเยอะกว่าเข้าชาร์จก็จับกลุ่มตัวไว้ แล้วก็เอา มาขยายผลที่สอนอเนี่ยมาค้นในรถก็เจอกระเป๋าของผู้เสียหายคนหนึ่ง ก็ โทรติดต่อกับผู้เสียหายผู้เสียหายบอกโดนทุบกระจกรถมา ผมก็นึกได้เลยว่า ต้องเป็นแก๊งพวกนี้แน่นอน
หลังจากควบคุมตัวคนร้ายกลุ่มนี้ได้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจค้นภายในรถของผู้ต้องหาซึ่งภายในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย แต่พบกระเป๋าสะพายของผู้หญิงต้องสงสัยใบหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ให้รู้ว่าทำไมพวกเขาจึงต้องพยายามแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้
อย่างเงี้ย
ไม่น่าที่จะเป็นของคนร้ายที่จะมีตรงนี้ได้นะครับ ก็เลย ซักถาม แล้วก็ มีเอกสารซึ่งเป็นของผู้เสียหายอยู่ข้างใน ก็เลยพยายามติดต่อนะครับ ติดต่อไปที่ผู้เสียหายก็ทราบว่า ได้ถูกทุบกระจกไป ถูกทุบกระจกรถยนต์ไปในเขตของสน.วังทองหลาง ก็เลย ได้ สืบสวนขยายผลจนกระทั่งทราบว่าเป็นเรื่องแก๊ง ทุบกระจกรถเป็นแก๊ง แปด แปดเซียนครับก็เลย ไปตรวจค้นตามที่ต่างๆหลายจุดและติดตามผู้ต้องหา ในที่ต่างๆหลายที่ก็ได้ พบผู้ต้องหาดังกล่าวก็เลย จับกุมตัวพร้อมของกลางนะฮะโดยขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ
ย่านไหนที่ทำบ้างเนี่ย
ห้วยขวางพระรามเก้า เหม่งจ๋าย ขี่รถตระเวนแถวย่านห้วยขวางพอเจอเป้าหมายก็ขี่รถย้อนกลับมา แล้วใช้ไฟไฟฉายส่องส่องไปในรถ ดูว่ามีของมีค่าส่วนใหญ่ก็จะมีพวกโน้ตบุ๊กกล้องวิดีโอ ครับพวกกล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ไขควงปรับแบน งัดเข้าไปในซอกกระจก แล้วก็งัด งัดให้กระจกแตก แล้วก็เอากระจกออก แล้วก็หยิบทรัพย์สินที่มีค่าออกมา ครับผม
พอจับกุมตัวมาได้มาถึงที่สน.ตรวจปัสสาวะปรากฏว่าฉี่เป็นสีม่วง ก็สอบถามเขาก็รับสารภาพว่าตอนกลางคืนเขาเสพยาไอมา คราวนี้เนี่ยตัวผมเองกับรองผู้กำกับปก็มานั่งวิเคราะห์กันดูว่า เอ๊ะฉี่ม่วงเนี่ยไม่น่าจะถึงขนาดจะต้องหนีด่านเชื่อว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้เป็นแก๊งทุบกระจกรถแน่ หลังจากนั้นก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ย ขยายผลแล้วก็พาไปตรวจค้นบ้านหลังจากตรวจค้นบ้านเนี่ยเราเจอทรัพย์สิน หลายสิบรายการ แต่ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่ ไม่มีราคามากนัก
หลังสืบสวนจากผู้ต้องหาทั้งหมด ก็ทำให้ทราบทันทีว่า พวกเขาคือกลุ่มที่เป็นแก๊งทุบกระจกและออกอาละวาดอยู่ในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครมานานหลายปี เมื่อเจ้าหน้าที่ขยายผลไปตรวจค้นที่ห้องพักของผู้ต้องหาทั้งหมดก็พบว่ามีทรัพย์สินหลายรายการที่ขโมยมา กระสุนปืนรวมทั้งตั๋วจำนำของทรัพย์สินที่นำไปปล่อยขาย
ยาวเลย ยาว ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเจออีกก็มี
ไม่มีนะครับ
ดูได้
ฮะ ชื่ออะไรจับข้อหาอะไร
ยา
ดูเบื้องต้นแล้วเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการโจรกรรมแน่นอนเพราะเป็นกระเป๋าถือเป็นของใช้ ก็เอามาซักขยายผลจนกระทั่งได้ตัวผู้ร่วมขบวนการอีกคนคือในโต้ง
แล้วแล้วรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้พี่ช่วยผมเท่าไหร่ แล้วนี่รุ่นนี้พี่ช่วยผมได้เท่าไหร่ หมื่นเดียว หมื่นหนึ่งเหรอ ผมเห็นเป็นไอแพดโอ้โหเอาเลยดิตืดมาก็ได้ เดี๋ยวผมออกไป โอเค ครับครับ ครับพี่สวัสดีครับ
แล้วเวลาทำมึงใช้รถอะไร
มอไซค์ครับผม
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการวางแผนจับกุมนายเอกผู้รับซื้อของโจร ที่กลุ่มแก๊งแปดเซียนมักจะนำไปขายต่อที่ตลาดมืดครับ
ขึ้นรถคันนี้
เมื่อจับกุมได้เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็พาตัวนายเอกไปตรวจสอบที่ห้องพักในเขตสะพานสูงก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะนี่คือโกดังดีๆนี่เองทรัพย์สินมีค่าที่เขารับซื้อมาจากแก๊งแปดเซียนถูกนำมาพักที่นี่ก่อนที่จะปล่อยออกจำหน่ายต่อไป
ในวันเช้าวันจันทร์เนี่ยเราพบว่ามีมีผู้เสียหายเนี่ยทั้งหมดนะหกสน.นะครับก็มี มีโซนตั้งแต่มักกะสันไปเลยมีมักกะสันโชคชัยวังทองหลางห้วยขวางบางซื่อ ไปจนกระทั่งถึงบางชัน ก็คนร้ายรับว่าทำคดีเนี่ยมาทำคดีในลักษณะนี้เนี่ยมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วทุกคืนก็จะขี่จักรยาน